เออยินดีต้อนเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ F T Y กันอีกครั้งนะครับ ก็กลับมากันเลยครับ ผมก็ได้เออทำโอ้ไม่ต้องละผมก็ได้ทำอะไรมาตั้งเยอะนะแต่ไม่ได้เล่นรอบนอกนะเล่นรอบนอกก็คือผมก็ได้มาในเหมืองอีกครั้งครับรู้สึกว่ามันจะมืดแล้วนะเนี่ยไม่ใช่ใน Minecraft นะโลกจริงนี่แหละตอนนี้กี่โมงเนี่ยโอ้โหโอ้โหหกโมงแล้วนะเนี่ยอือหือถ่ายคลิปก็นานแล้วนะเนี่ยว้าวทองเยอะจังนะว้าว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 โอ้ my god ลดเลยโอ้ยังไม่ลดอ่ะทำไมชุดเกราะมันอึดขนาดนี้เนี่ยทำไมมันอึดกว่าเดิมเนี่ยก็ดีชุบอืมได้มาละไม่ใช่ <laughs> ได้มาละได้ลาวามาแล้วนะครับเฮ้ยผมจำทางกลับไม่ได้ทางนี้ทางนี้ใช่ไหมก็น่าจะใช่ทางไหนวะเนี่ยทางนี้หรือเปล่าฉันเดินมาทางนี้นะเนี่ยผมเดินมาทางนี้นะเนี่ยใช่ใช่ไหมเปล่าใช่เปล่าเจออะไรอีกก็ขุดอีกก็ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับเจออีกก็ขุดอีกเรื่อยๆเลยไม่ต้องเกรงใจแล้วจะเกรงใจทำไมไม่มีใครเล่นกับผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับก็กลับมากันต่อนะครับขุดต่อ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 เฮ้ยขุดต่อทำไมอ่ะเดี๋ยวต่อก็จี้อีก <laughs> แค่เป็นหมูเฮ้ยเฮ้ยทางกลับไปไหนเนี่ย ท่านผู้ชมรู้ก็คอมเมนต์ไว้ไว้ใต้ ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ อือหือถ้าท่านผู้ชมจำได้นะ ก็อย่าลืมเมนต์ด้วย ว่ามันเป็นทางไหนอ่ะผมก็จำไม่ได้นะ ผมเล่นทุกทีก็ลืมทุกทีเลยนะ เออไปทางที่มันมีสปอน ทางนี้ไม่มีสปอน ใช่ ใช่ทางนี้ไหม เนี่ยทางนี้แล้ว เฮ้ย อ๋อ นี่ไงสปอน แป๊บนึงนะ ต้องเดินมาทางนี้ แล้วก็ อ๋อนี่ไงทางขึ้นแล้วอือหือ กว่าจะเจอเอ้าเชี่ย ทางนี้ จะขึ้นหรือยังไม่ขึ้นดีเนี่ย โอ้มืดแล้ว ผมก็ปิดผีนะครับก็ปลอดภัยอยู่ เดี๋ยวในคืนหน้าค่อยเปิดผีนะครับ ผมผมก็เสียวนะครับผีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาฆ่าผมเองไอเด็กเปรตอ่ะ มันฆ่าผมผมก็บอกไปแล้วไงว่าผมเสียใจ ที่โดนไอเด็กเปรตฆ่า มีถ้ำอยู่ใกล้ๆบ้านก็ดีนะเนี่ย จะได้ต้อง จะไม่ได้ต้องไปที่ไหนไกล ได้ได้กี่อันโอ้โห เอ้ย เอ้ยแป๊บนึงอะ เออ อืม จำถังอีกเอ้าแล้วทำทำไมเนี่ย โอ้นอน อืม โลกจริงก็ผมก็จะนอนแล้ว ยังไม่นอนเนาะ ก็ยังเช้าอยู่ ไม่ใช่ใน Minecraft นะครับในโลกจริงครับ ที่ผมบอกว่าผมทำประตู Nether ผมก็กำลังทำนะครับ เออใช่ pickaxe นี่มันขุดไม่ได้ งั้นก็ เอาเอายังไงดี เอาบล็อกมาต่อขึ้นดีไหมเออ เอาบล็อกมาต่อแล้วก็วาง ต้องมีฝีมือเร็วๆด้วยนะ ไม่มีมาเลยนะ ทำให้หมดเลย ไม่ต้องกลัวคือผมก็ได้ ไปเออ ก็ได้ไปฆ่าซอมบี้อีก ก็ได้อย่างดีนะ แมวก็ยังไม่โต ถ้ายังไม่โตแมว แมวจะโตได้ไง เดี๋ยวขอทำไฟเช็คก่อนนะครับ ขอขุดไอ้นี่แป๊บหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่จะเจอ เฮ้ย เจอแล้ววะ เจอแล้วยัง ยัง โอ้โห ยังไม่เจอครับท่านผู้ชม แล้วก็เมนมันก็ ยังขึ้นอยู่นะ แต่ก็ไม่ขึ้นนะ อืมก็ผมก็ไม่ได้ โอ้แต่ที่ เออ ไม่เป็นได้เลย เมื่อไหร่มันจะเจอวะ ไม่เจอเลยอะ ทำแบบนี้ อืมไม่เจอ โอ้โห ที่นี่มืดแล้ว อืมใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อืมใช้แปด ยังไม่ทำ เก็บไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบหรืออะไรก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ